เพื่อนได้ยิน เรื่องความไม่ประมาท ว่าเป็นคำฝากทิ้งท้ายของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะ เรื่องความไม่ประมาทเนี่ยมันสำคัญมากแล้ววันนี้ปิ่นได้ฟัง พระธรรมปิฎกเนาะท่านปอประยุตโต คือ เรื่องความไม่ประมาทเนี่ยได้ยินมาเยอะแล้วนะแต่ว่า วันนั้นเราได้ยินอะไรที่มันแบบ ปังปุริเย่มากเลยคือ ความไม่ประมาทมันการันตีว่าเราจะไม่เสื่อม ซึ่งในหลักการธรรมชาติแล้วว่าทุกสิ่งมีเกิดมีดับเหมือนมันมีความไม่เที่ยงเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมคะ เราก็นึกว่ามันต้องมีดีมีไม่ดีมีเจริญมีเสื่อมอยู่เสมอแต่ที่จริงแล้วว่า พระอาจารย์อะ พูดเคลียร์มากเลยว่าถ้าเราไม่ประมาทสักอย่าง มันจะมีความไม่เที่ยงก็คือมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแต่การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นว่าจากดีไปแย่เสมอ จากดีกลายเป็นดีกว่าเก่าก็เปลี่ยนเหมือนกันและความไม่ประมาทนี้แหละจะเป็นตัวที่จะทำให้เกิดสิ่งนั้นขึ้นก็คือเราอ่ะจะมีความเปลี่ยนแปลงแต่มันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นคิดดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจัดการเวลา คือ พระอาจารย์จะพูดเคลียร์มากเลยว่าเราจะต้องไม่ประวิงเวลาเราจะต้องไม่แบบเหมือนเลื่อยเอื่อยเฉื่อยแฉะแต่เราจะต้องเรียกว่าขุนตัวเองที่จะต้องเหมือนคล้ายๆมี sense of urgency อ่ะอยู่ตลอดความไม่ประมาทก็คือไม่ได้ประวิงเวลาเหมือนกระต่ายกับเต่าอ่ะ ที่เต่าอ่ะประมาทเอ้ยกระต่ายอ่ะประมาทเต่า เต่าอ่ะเดินไปเรื่อยๆไม่หยุดแต่กระต่ายแบบไม่เป็นไรหรอกอะไรเงี้ยมันคงไม่ถึงไหนหรอกก็นอนเล่นปรากฏว่าตื่นมาอีกทีคือเต่าถึงเส้นชัยไปแล้ว อันเนี้ยมันคือความประมาท ดังนั้นสิ่งที่ปิ่นได้ในเรื่องความไม่ประมาทก็คือนอกเหนือจากว่าเราจะต้องมีสติ แล้วเราจะต้องทวนกระแสตัวเองขึ้นไป คือ มันตรงกับที่ปิ่นได้ยินคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนบอกเลยว่าความสำเร็จดีใจได้แค่แป๊บเดียวหลังจากนั้นเราก็ต้องตั้งเป้าหมายให้ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ไปให้มันเหนือกว่าเก่าไม่ใช่ว่าย่ำอยู่กับที่นั้นเราอ่ะอย่าติดคอมฟอร์ตโซนที่แบบเฉลิมฉลองความสำเร็จแล้วก็เพลิดเพลินแล้วก็ประมาทเลินเล่อ ดังนั้น เกิดความสำเร็จเรายินดีได้แป๊บเดียวแล้วเราต้องไปต่อให้มันดีกว่าเดิมยิ่งใหญ่กว่าเดิมหมายถึงเราต้องเดินขาขึ้นตลอดเวลาแล้วการเดินขึ้นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันต้องตั้งใจเดินแล้วมันต้องเดินทวนกับแรงโน้มถ่วงโลกและเนี่ยก็คือความหมายของความไม่ประมาทมันเป็นหนทางที่จะทำให้เราอะเจริญลูกเดียว โดยที่ต้องทำให้เร็วด้วยอย่าประวิงเวลา